ครับสวัสดีครับ คลิปนี้จะมารีวิวแนะนำนะครับร้านอาหารเปิดใหม่อยู่บริเวณใกล้ๆกับตัวที่ว่าการอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมานะครับ ซ้ายมือเรานะครับจะเป็นตัวที่ว่าการอำเภอนะครับ จะมีตลาดสดมีซุปเปอร์มาร์เก็ตนะครับมีเซเว่นมีธนาคารนะครับอยู่รอบๆกับตัวที่ว่าการอำเภอเลยนะครับ ห่างจากตัวเมืองโคราชมาประมาณ 19 กิโลเมตรนะครับอยู่ฝั่งขวามือนะครับ บริเวณนี้จะเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตนะครับชื่อว่าร้านเป็นเงินนะครับ สำหรับร้านอาหารนะครับที่เราจะพามาชมในวันนี้นะครับเป็นร้านอาหารเปิดใหม่ อยู่ติดกับริมแม่น้ำมูลนะครับ บริเวณด้านหลัง สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับของเทศบาลตำบลท่าช้างนะครับ ขาเข้าเมืองโคราชนะครับจะอยู่ฝั่งซ้ายมือ เลยซุ้มประตูข้างหน้าไปนะครับก็จะถึงบริเวณ ร้านอาหารนะครับ ท่านใดเดินทางมาจากตัวเมืองโคราชนะครับข้ามสะพานแม่น้ำมูลมาก็จะถึง ร้านอาหารนะครับ จะเห็นอาคารของสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับ อยู่บริเวณด้านขวามือ ร้านอาหารจะอยู่ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวเข้าไปบริเวณร้านนะครับ ร้านเปิดประมาณ 10 โมงเช้านะครับถึง 4 ทุ่มทุกวันนะครับ ขณะที่เรามารีวิวอยู่นี้นะครับเป็นเวลา 8 โมงเช้านะครับ ทางร้านยังไม่เปิดให้บริการนะครับ เราจะขออนุญาตมา รีวิวเพื่อแนะนำนะครับ ท่านใดผ่านไปผ่านมานะครับแวะอุดหนุนได้นะครับ ภายในนะครับมีที่จอดรถกว้างขวางมากนะครับ นี่นะครับเป็นสวนอาหารริมมูลท่าช้างนะครับอยู่ติดกับ แม่น้ำมูลเลยนะครับสามารถมองเห็นสะพานข้ามแม่น้ำมูลได้นะครับ ภายในจะมีต้นไม้ใหญ่นะครับอยู่ค่อนข้างหนาแน่นนะครับบรรยากาศร่มรื่นนะครับ อยู่ติดกับริมแม่น้ำมูลเลยนะครับ ด้านหน้าเราจะเป็นแม่น้ำมูลนะครับ ปัจจุบัน น้ำค่อนข้างเยอะนะครับน้ำจะไหลเชี่ยวนะครับ บรรยากาศร่มรื่นสวยงามนะครับมีลมพัดแรงตลอดทั้งวันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปยังบริเวณด้านบนศาลานะครับ เพื่อที่จะ ไปชมบรรยากาศริมแม่น้ำมูลนะครับ พื้นที่นั่งทานอาหารนะครับจะมี2ที่นะครับ คือบริเวณ บนศาลาริมแม่น้ำนะครับ แล้วก็จะมีอีกที่หนึ่งก็คือบริเวณภายในแพนะครับ จะอยู่กลางแม่น้ำนะครับ นี่นะครับคือพื้นที่บริเวณด้านบนศาลานะครับ สำหรับให้ลูกค้านั่งทานอาหารไปด้วยรับลมจากแม่น้ำมูลไปด้วยนะครับ ชมบรรยากาศ แม่น้ำมูลนะครับ บริเวณนี้จะมีลมพัดแรงมากนะครับ ที่เราเห็นอยู่ด้านหน้าจะเป็นสะพานข้ามแม่น้ำมูลนะครับ ท่านใดที่เดินทางมาจากตัวเมืองโคราชนะครับ ร้านอาหารจะอยู่ฝั่งขวามือนะครับ มองเข้ามาก็จะเห็น หลังคาของร้านอาหารนะครับ ด้านล่างนะครับจะเป็นแพสำหรับให้ลูกค้านั่งทานอาหารนะครับ เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปนะครับ ผมจะมีรูปอาหารนะครับ ของทางร้านนะครับที่ให้บริการลูกค้านะครับ ช่วงนี้นะครับน้ำในแม่น้ำจะเยอะนะครับ เนื่องจากว่าอยู่ในช่วงของ ฤดูฝนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปชมบริเวณ บนแพบ้างนะครับ จะเห็นน้ำในแม่น้ำไหลค่อนข้างแรงนะครับ บริเวณพื้นที่นะครับบนแพ จะเป็นที่สำหรับนั่งทานอาหารของลูกค้านะครับ ท่านใดผ่านไปผ่านมานะครับแวะอุดหนุนแวะรับประทานอาหารกันได้นะครับ อยู่ห่างจากตัวเมืองโคราชมาประมาณ 19 กิโลเมตรนะครับฝั่งขวามือนะครับ จะมองเห็น สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของเทศบาลตำบลท่าช้างนะครับ ร้านอาหารของเราจะอยู่ด้านหลังนะครับ ด้านในจะมีที่จอดรถกว้างขวางนะครับ พื้นที่ของร้านนะครับประมาณ3ไร่นะครับ ช่วงนี้จะมีปลาแม่น้ำค่อนข้างเยอะนะครับ ท่านใดอยากจะทานปลาแม่น้ำนะครับสามารถ มารับประทานได้ที่ร้านนะครับ สำหรับเบอร์โทรนะครับ ผมจะขึ้นให้ไว้บริเวณด้านบนนะครับ ทางร้านมีบริการรับจัดเลี้ยงนะครับ มี โฟกซองนะครับจะช่วงวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์นะครับทางร้านจะมี ดนตรีให้ฟังนะครับเป็นโฟกซองนะครับ ให้ดูบรรยากาศด้านบนอีกสักครั้งนะครับ ร้านริมมูลท่าช้างนะครับ อยู่ ใกล้ๆกับตัวตลาดท่าช้างนะครับ อยู่ด้านหลัง สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับ ของเทศบาลตำบลท่าช้างนะครับ มีเมนูปลานะครับ มีอาหารป่านะครับ มีส้มตำนะครับ มีอาหารอีสานนะครับ มากมายหลายชนิดนะ สวนอาหารริมมูลท่าช้างนะครับ ท่านใดผ่านไปผ่านมาในเขตพื้นที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมา อย่าลืมแวะอุดหนุนที่ร้านอาหารริมมูลท่าช้างของเราด้วยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูเมนูนะครับ ที่ทางร้านมีไว้บริการให้ลูกค้านะครับ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเรา ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ